สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะU แล้วก็ช่อง My Love JJ 598 Channel นะคะ คืนนี้ใครไปเคาท์ดาวน์ที่ไหนนะคะ เลี้ยงฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้ทุกคนเดินทางไปกลับโดยปลอดภัย มีความสุขมากๆ ทุกๆคนนะคะ ฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ My Love JJ ไม่ได้ไปฉลองที่ไหนนะคะ อยู่บ้านฉลองกันที่บ้านนะคะ ใครที่เดินทางไปฉลองไปท่องเที่ยวนะคะ ไปดูเคาท์ดาวน์กัน เผื่อ My Love JJ ด้วยนะคะ My Love JJ ไม่ได้ไปไหนเนาะ เพราะตัวเมืองมันก็ไกลเหลือเกินนะคะ ไกลจากบ้านเยอะก็ไม่อยากไปเนาะ ก็เลี้ยงฉลองกันภายในครอบครัวนี้แหละค่ะ เคาท์ดาวน์กันภายในครอบครัวนี้แหละค่ะเนาะ ใครไปเที่ยวก็ส่งความสุขมาฝาก My Love JJ ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปกับทุกๆคนทางหน้าจอนี้แหละค่ะ ใครไปเที่ยวที่ไหน ที่ไหนก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความปลอดภัยทั้งไปและกลับนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวเรามาเคาท์ดาวน์กันตอนกลางคืนนะคะ สวัสดีค่ะ